สวัสดีครับคุณผู้ชม headlightmag ทุกท่านครับ jimmy ธนเทพธนนิรสัย กลับมาพบกันอีกครั้งในรถยนต์ crossover suv c-suv นะฮะ ที่หลายๆคนก็อยากจะดูอยู่แล้วว่าผลการทดลองนั้นมันเป็นยังไงกันบ้าง ทุกท่านครับ Toyota Corolla Cross เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่ารถยนต์ในกลุ่ม Compact Crossover ของ Toyota นั้นถูกส่งเข้าไปทำตลาดในญี่ปุ่น ยุโรปและอเมริกาเหนือ รวมทั้งภูมิภาคอาเซียนตั้งแต่ช่วง สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นั่นก็คือ Toyota c-hr แน่นอนครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อที่จะเอาใจกลุ่มลูกค้าที่ไม่ชอบ Toyota มาก่อน โดยเน้นเรื่องของจุดเด่นด้านรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็บุคลิกการขับขี่ที่สนุกสนานจากแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ หรือว่า Toyota New Global Architecture นั่นเอง แน่นอนครับ ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า c-hr นั้นก็ยังคงมีจุดด้อยในเรื่องของความโปร่งสบายภายในห้องโดยสารโดยเฉพาะด้านหลัง ซึ่งมีความอเนกประสงค์ของพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายรถนั้นน้อยกว่าคู่แข่งรุ่นอื่นๆ โตโยต้าจึงวางแผนพัฒนารถยนต์ C-Segment Crossover รุ่นใหม่ เพื่อนำมาอุดช่องว่างทางการตลาดที่มีอยู่ โดยเน้นไปที่การตอบโจทย์การใช้งานของกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความอเนกประสงค์จากพื้นที่ใช้สอยของรถยนต์ประเภทนี้ รวมทั้งคนที่ต้องการอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายที่ครบครัน แล้วก็คลอดออกมาเป็นผลผลิตรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งไม่เคยมีขายที่ไหนในโลกมาก่อน เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยในนามของ Toyota Corolla Cross เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา มิสเตอร์ไดโซ คาเมยามะ Chief Engineer นั้นกล่าวว่าแนวคิดหลักในการพัฒนา Corolla Cross ใหม่คือการนำ ดี เอ็น เอ ของ Corolla Sedan มาพัฒนาให้เกิดเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ หรือถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ Corolla Meet suv โดยจะเป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ซี ร่วมกันกับทั้ง Corolla Altis c-hr รวมทั้ง Lexus ยู เอ็กซ์ ด้วย Corolla Cross เวอร์ชันไทยจะมีทางเลือกทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่งจุดแปด เบนซิน Sport หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium และ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ซึ่งเป็นคันที่เรานำมาทดลองขับกันอยู่นี้นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถนั้นสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ในคลิปรายการ Kuruma Baka ที่น้องเต้บดินทร์ได้ทำเอาไว้ให้เราได้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะพาคุณไปพูดถึงเรื่องราวของงานวิศวกรรมกันนิดหนึ่ง เครื่องยนต์ที่ Corolla Cross มีให้เลือกในตลาดเมืองไทยนั้นจะมีด้วยกัน สอง แบบนั่นเอง รุ่นเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนั้นเป็นเครื่องยนต์สหกรณ์ที่หลายๆคนคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ลากขายกันมาในรถยนต์หลายๆรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota c-hr เบนซิน หนึ่งจุดแปด หรือว่า Toyota Corolla Altis ตัวรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดแปด แน่นอนครับ เป็นเครื่องยนต์รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ บี อี เบนซิน สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดแปด ลิตร Dual วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยเกียร์อัตโนมัติ อัตราทดแปรผัน Super ซี วี ที ไอ ล็อกตำแหน่งผู้เล่ได้ เจ็ด จังหวะ ส่วนรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดแปด Hybrid นั้นแน่นอนครับ ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัว c-hr Hybrid และก็ Corolla Altis Hybrid นั่นแหละ เป็นเครื่องยนต์รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี เบนซิน สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดแปด ลิตร พร้อมกับระบบแปรผันวาล์ว วี วี ที ไอ จุดระเบิดแบบ Atkinson Cycle ก็คือดูด ไอ ดี เข้าห้องเผาไหม้ก่อนจะบ้วนคืนออกมาบางส่วน เพื่อรอดูดกลับเข้ามาอีกครั้งในรอบการจุดระเบิดถัดไปนั่นเองกำลังสูงสุดนะ เก้าสิบแปด แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสอง แรงม้า รวมพละกำลังจากทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านั้นทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ซึ่งมีการรวมชุดเกียร์เข้าไปในมอเตอร์ไฟฟ้าเลย ขับเคลื่อนล้อหน้าครับ แต่ว่ารองรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดแค่แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เท่านั้น ระบบห้ามล้อนั้นเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อครับ จานเบรกคู่หน้ามีครีบระบายความร้อน แล้วก็เสริมการทำงานด้วยระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเพิ่มแรงเบรกในภาวะฉุกเฉิน Brake Assist แล้วก็เสริมการทำงานเข้ากับระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี หรือว่า Vehicle Stability Control มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวแล้วก็อยู่บนพื้นลื่น Traction Control นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี หรือว่า Hill Start Assist Control มีระบบป้องกันการออกตัวฉุกเฉิน Drive Start Control และเมื่อคุณเหยียบเบรกกระทันหัน ระบบไฟฉุกเฉิน อี เอส เอส Emergency Brake Signal จะติดขึ้นมาทำงานทันทีเพื่อแจ้งให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะที่แล่นตามหลังมารับทราบ และหาทางหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุเอาเอง ระบบกันสะเทือนของ Corolla Cross นั้นนะครับ จะแตกต่างจาก Toyota c-hr นิดหน่อย ด้านหน้านั้นนะมันยังคงเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมกับเหล็กกันโคลง แต่ด้านหลังนั้นในขณะที่ c-hr นั้นเป็นแบบปีกนกนะครับ แต่ว่า Corolla Cross จะเป็นแบบคานบิดกึ่งอิสระ Torsion Beam พร้อมกับเหล็กกันโคลง โดยช่วงล่างด้านหลังนั้นได้รับการออกแบบโครงสร้างคานบิดขึ้นมาใหม่สำหรับ Corolla Cross โดยเฉพาะ โดยมีการปรับตัว bushing แล้วก็เหล็กกันโคลงให้มีขนาดใหญ่ขึ้น รวมทั้งติดตั้งสปริง แล้วก็ช็อคอัพให้เฉียงไปทางด้านหน้ามากขึ้น เพื่อลดแรงกระแทกจากพื้นถนนสู่ห้องโดยสาร สมรรถนะนั้นจะแตกต่างจาก Toyota c-hr มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาดูตัวเลขกันเลยดีกว่า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ c-hr ทำเอาไว้ได้ที่ สิบสองจุดสอง วินาที แต่ Corolla Cross ตัว Hybrid เนี่ยทำได้ สิบสองจุดสามห้า วินาที อัตราเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น c-hr ทำได้ที่ เก้าจุดสามห้า วินาที และ Corolla Cross Hybrid นั้นก็ทำได้ที่ เก้าจุดสามหก วินาที สรุปว่ามันก็แทบไม่แตกต่างกันเลยนะฮะ ความเร็วสูงสุดบนมาตรวัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ทราบรอบเครื่องยนต์เพราะว่ามันไม่มีมาตรวัดรอบให้ ตรงนี้จะ drop ลงมาจาก Toyota c-hr Hybrid นิดหน่อยนะครับ ความเร็วบนมาตรวัด แล้วก็เมื่อเทียบกับความเร็วบน จี พี เอส นั้น มาตรวัด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส ขึ้นที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาตรวัด หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส ขึ้นที่ หนึ่งศูนย์ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั้น เราทำการทดลองตามมาตรฐานดั้งเดิมนะครับ วิ่ง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดแอร์นั่ง สอง คน เติมน้ำมันเบนซิน Caltex Techron เก้าสิบห้า ย้ำว่าเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า นะครับ เราไม่ใช้แก๊สโซฮอล์เลยนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั้น สิบเก้าจุดสี่สอง กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่า drop ลงจาก c-hr ลงมาน้อยหนึ่งนะ แต่ก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันกับ Toyota c-hr นั่นแหละครับ สมรรถนะจะเป็นอย่างไร การขับขี่ จะให้ความแตกต่างจาก c-hr อย่างไร เสียงรบกวนที่เป็นประเด็นกันในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้เนี่ยมันดังในระดับไหน เดี๋ยวผมจะพาคุณไปหาคำตอบกันในช่วงของ Test Drive ครับ การตอบสนองของขุมพลังใน Corolla Cross Hybrid นั้น พูดกันตามตรงก็คือมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันกับ c-hr Hybrid หรือว่าตัว Corolla Altis Hybrid กันสักเท่าไหร่นักเลยนะครับ พละกำลังที่มีอยู่นั้นแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แต่ก็ต้องมาลาก ตัวถังมีน้ำหนักตัวอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะคาดหวังให้อัตราเร่งนั้นมันปรูดปราดก็คงจะเป็นไปได้ยาก อัตราเร่งนั้นจะแปรผันไปตามปริมาณของไฟในแบตเตอรี่ แล้วก็อุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับ จากที่เราลองกดจับเวลากันเล่นๆในช่วงเวลาที่แบตเตอรี่ยังเย็นอยู่ แล้วก็มีไฟ ในระบบเกินกว่า ห้า ขีดเนี่ยนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นผมเคยกดได้ถึง สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด วินาทีแน่แต่ถ้าในช่วงไหนก็ตามที่แบตเตอรี่มันร้อนแล้วก็ไฟในแบตเตอรี่เหลืออยู่แค่ประมาณ สอง หรือ สาม ขีดนั้น อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็สามารถจะลากไปได้ถึง สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ วินาทีเหมือนกัน อย่างไรก็ตามถ้าในแง่ของการขับขี่ใช้งานทั่วๆไป ผมเชื่อว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานของสมาชิกทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะคุณแม่บ้านที่มองหารถ suv ไซส์กลางๆสักคันหนึ่งแล้วขับรถไปรับส่งลูกหลานเนี่ย ผมมองว่าอัตราเร่งที่มีมาให้เนี่ยมันก็เพียงพอในบางกรณีนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ความเร็วสูงอยู่บนทางด่วน แล้วเกิดมีใครสักคนมาตัดหน้าคุณ จนทั้งทำให้คุณต้องเบรกชะลอ ไอการที่คุณจะกระทืบลงไปเต็มตีน แล้วเร่งรถออกไปนั้นบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะยาก เพราะว่ามันเหมือนกับคุณจะต้องรออีกอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีเลยทีเดียวที่คุณจะ เริ่ม ไต่กลับขึ้นไปอยู่ในความเร็วในระดับที่คุณต้องการได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องทำใจด้วยว่าไม่ได้เหมาะกันกับคนที่มีตีนโหดมาตั้งแต่เกิดนะฮะ ต้องทำใจตรงนี้ไว้ก่อน ระบบบังคับเลี้ยวเป็นพวงมาลัยแบบ Rack and Pinion พร้อม Power ผ่อนแรงแบบไฟฟ้า อี พี เอส รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด ห้าจุดสอง เมตร มีการปรับจูนเพื่อให้เหมาะสมกับรูปแบบของรถที่มีจุดศูนย์ถ่วงสูงขึ้น แล้วก็มีการปรับน้ำหนักพวงมาลัยให้แปรผันตามความเร็วรถ เพื่อสอดคล้องกับบุคลิกของตัวรถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอาใจครอบครัวในการขับขี่เป็นหลัก ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ใครก็ตามที่เคยขับ Toyota c-hr มาก่อน แล้วคุณมาขับ Corolla Cross คุณจะพบได้เลยว่าน้ำหนักพวงมาลัยในย่านความเร็วต่ำนั้นจะเบากว่า c-hr อยู่น้อยหนึ่ง เบาอีกนิดนี่ก็จะเรียกได้ว่าเท่ากับ Corolla Altis ตัว Hybrid แหละ เป็นความตั้งใจของทีมวิศวกรที่จะปรับเซตให้คุณผู้หญิงสามารถจะหมุนพวงมาลัยได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็สะดวกโยทินมากขึ้น ดังนั้นการถอยรถเข้าจอดหรือว่าช่วงความเร็วต่ำไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ หรือว่าจะมุดลัดเลาะไปตามสภาพการจราจรติดขัดในเมืองนั้นจะทำได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นกว่าตัว c-hr นิดหน่อย ขณะเดียวกันในช่วงความเร็วเดินทางหรือความเร็วสูงนั้น ผมมองว่าในช่วงความเร็ว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น พวงมาลัยยังค่อนข้างมีน้ำหนักเบาไปนิดนึง แม้ว่า On Center Feeling นั้นจะยังให้ความรู้สึกหน่วงมือแล้วก็ยังคงรักษาทิศทางไปข้างหน้าได้อย่างดีก็ตามแต่ กระนั้นนะครับในย่านความเร็วสูงเนี่ยพวงมาลัยก็ค่อนข้างจะนิ่ง แล้วก็ยังคงให้ความมั่นใจได้ในย่านความเร็วที่เกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปจนถึง top speed ได้อย่างดีแทบจะเรียกได้ว่า feeling ของพวงมาลัยนั้นขอเพิ่มเติมแค่เพียงว่าช่วงความเร็ว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นให้มันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งแค่นี้ผมเชื่อว่าน่าจะลงตัวและเพียงพอต่อรูปแบบการใช้งานของทุกๆคนมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งครับ การตอบสนองของระบบเบรกของ Corolla Cross Hybrid นั้นไม่ได้ต่างจาก c-hr Hybrid เท่าไหร่เลย ระยะเหยียบนั้นค่อนข้างจะสั้นนะครับ การทำงานของแป้นเบรกนั้นเริ่มทำแทบจะในทันทีที่คุณเริ่มเอานิ้วเท้าค่อยๆเขี่ยลงไปลงบนแป้นเบรก เหยียบเท่าไหร่รถก็จะหน่วงความเร็วลงไปเท่านั้น แต่ถ้าคุณลองค่อยๆเหยียบไปเรื่อยๆ รถก็จะค่อยๆวิ่งชะลอไปเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดสนิทนิ่ง แม้ว่าคุณจะแค่แตะแป้นเบรกก็ตาม ก็ต้องยอมรับว่าระบบเบรกไฟฟ้าของตัว Corolla Cross นั้นกับ c-hr นั้นคือพัฒนามาในในระดับที่เรียกว่าดีขึ้นกว่ารถยนต์ Hybrid รุ่นก่อนๆของ Toyota อยู่พอสมควรเหมือนกัน Feeling ของแป้นเบรกของ Corolla Cross Hybrid นั้นนะครับ เนื่องจากใช้ปั๊มลมไฟฟ้านั้นก็คล้ายๆกับ c-hr นั่นแหละครับ ก็คือว่าระยะเหยียบเนี่ยระยะเหยียบเบรกจะค่อนข้าง สั้นและก็ค่อนข้างจะนุ่ม นุ่มเท้าพอสมควร เพียงแค่คุณเอานิ้วโป้งเนี่ยแตะลงไปบนแป้นเบรกเบาๆนะครับ รถที่แล่นมาด้วยความเร็วปานกลางนั้น ก็จะค่อยๆชะลอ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 จนกระทั่งหยุดนิ่งได้นะ เรียกได้ง่ายๆว่าคุณเติมน้ำหนักลงไปบนแป้นเบรกแค่ไหน รถก็จะหน่วงความเร็วให้คุณเท่านั้น ถือว่า linear ขึ้นเมื่อเทียบกันกับระบบเบรกในรถยนต์ Hybrid ของ Toyota รุ่นก่อนๆนะฮะ ภาพรวมผมถือว่า ยังคงทำงานและทำหน้าที่ได้ดีตามอย่างที่เราคาดหวังกัน ช่วงล่างของ Corolla Cross นั้นถูกออกแบบมาในสไตล์นุ่มขึ้นเยอะ นุ่มกว่า c-hr อย่างสัมผัสได้ชัดเจน ทันทีที่คุณเริ่มค่อยๆนำรถคลานออกสู่ถนนใหญ่นะครับ คุณก็จะพบถึงความนุ่มในแบบที่เรียกว่าเฮ้ยจะนุ่มกันอย่างนี้จริงๆเหรอ ผมมองว่าถ้านุ่มอย่างนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ต้องการหารถครอบครัวชัดๆเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงของการซับแรงสะเทือนพวกบรรดาเนินสะดุดลูกระนาดต่างๆนั้น ถ้าเป็นลักษณะของเนินสะดุดลูกระนาดตามหมู่บ้านทั่วๆไปที่ไม่ได้แข็งมากนักเนี่ยโอ้โห จังหวะขึ้นลงของช่วงล่างนี่คือไปอย่างนุ่มเลยครับ ไปแบบสบายๆเลย แต่โอเคครับ ถ้ามาเจอเนินสะดุดลูกระนาดตามห้างสรรพสินค้า ซึ่งเป็น เนินแบบสำเร็จรูปนะฮะก้อนดำๆอย่างนั้นมันก็จะแข็งนิดนึงเป็นธรรมดานะ อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงล่างด้านหลังเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่มีน้ำหนักบรรทุกอะไรมากดท้ายเลยเนี่ย มันก็จะให้ความนิ่มประมาณหนึ่ง นะฮะ จนกระทั่งถ้าสมมุติว่าคุณเจอเนินสะดุดลูกระนาดแล้วคุณวิ่งด้วยความเร็วประมาณเกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณจะพบอาการตึ้งขึ้นมาจากทางด้านหลังนะครับ เป็นจังหวะของโช้คอัพที่ถูกดีดขึ้นจนสุดนั่นเองนะ แต่ถ้าคุณมีน้ำหนัก บรรทุกกดไว้ด้านท้ายสักนิดนึง เอาสักแค่ข้าวสารเอ่อหนึ่งถุง ก็พอนะข้าวหอมมะลิสักถุงเนี่ย บอกเลยครับว่าทีเนี้ยต่อให้คุณจะใช้ความเร็วเท่าเดิม ขึ้นลูกระนาดเท่าเดิม feeling ช่วงล่างก็จะนุ่มแบบวึบสบายๆเลยแบบเออเฮ้ย อย่างนี้แหละฮะรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะทำช่วงล่างมาเผื่อรองรับการบรรทุกด้านหลังเอาไว้กันในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในช่วงของความเร็วเดินทางนั้น ผมบอกเลยว่าเท่าที่ได้ลองเอา Corolla Cross Hybrid คันนี้ไปมุดเล่นบนทางด่วนมานะฮะ ในช่วงกลางค่ำกลางคืน ผมชอบอย่างหนึ่งคือ Vehicle Dynamic ของรถนั้นน่ะมันดีมาก แม้ว่าช่วงล่างมันจะนิ่ม แล้วก็จะให้ความรู้สึกที่คนซึ่งไม่คุ้นเคยกับการขับรถเร็วเนี่ยจะรู้สึกหวาดเสียว แต่ถ้าสำหรับคนประเภทอย่างผมนะฮะซึ่งเป็นผู้ที่ชอบขับรถเร็วอยู่ประมาณหนึ่งเนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่าช่วงล่างกับ body เนี่ยมันทำหน้าที่ของมันแบบ tag team กันได้อย่างสมัครสมานสามัคคีกันมาก ต่อให้คุณจะขับเข้าโค้งแล้วคุณจะสาดโค้งขนาดไหนอย่างไรก็ตาม ถ้าตราบใดก็ตามที่มันไม่เกิน limit กฎทางฟิสิกส์แล้วก็ Corolla Cross คันนี้เอาอยู่หมด เป็นความพยายามในการทำงานร่วมกันระหว่างช่วงล่างกับโครงสร้างตัวถังและพื้นตัวถัง ที เอ็น จี เอ ที่สัมผัสได้เลยว่ามันเหนียวมาก แล้วก็นิสัยของ Corolla Cross เวลาเข้าโค้งนั้นนะครับ บั้นท้ายเนี่ยมันจะมีการออกหน่อยๆนะครับ ออกโยนเล็กๆ คล้ายๆกันกับบั้นท้ายของ Subaru Forester ตัวปัจจุบันเลย ซึ่งถ้าในแง่ของคนชอบขับรถอย่างผมอะจะชอบ แต่ถ้าคุณเป็นคุณแม่บ้านที่ไม่ได้ประสีประสาเรื่องรถยนต์นัก แล้วเจอช่วงล่างประมาณนี้อาจจะมีเหวอกันได้นิดนึง ดังนั้นแนะนำว่าทำความคุ้นเคยกันก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะออกซิ่งออกซ่าออกแรดกับรถคันนี้ สำหรับเรื่องของเสียงรบกวนที่หลายๆคนนั้นเป็นห่วงเป็นใยว่าเออมันจะดังสักเท่าไหร่กันเชียวนั้นนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คราวนี้ผมก็เลยหาเครื่องมือมาวัดให้คุณได้ชมกันเป็นขวัญตาเสียเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะหน้าตาของเครื่องมือก็คือตัวนี้ แน่มากันอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะให้เติ้งเขาอ่านค่าให้นะครับ เพราะว่าในจุดที่เราลองขับในช่วงข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ไม่มี เอ่อ เม็ดฝนลงมา และเป็นช่วงที่ยางมะตอยจะดีที่สุดในระบบทางด่วนของกรุงเทพ และเราก็จะได้มาดูกันนะครับว่า เสียงรบกวนที่ความเร็วในระดับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในสองช่วงความเร็วนี้เนี่ย มันจะดังที่กี่เดซิเบลกัน เราจะเริ่มจากความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันก่อนนะครับ นับตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป พื้นก็จะแห้งกว่าปกติ แล้วก็ไม่มีฝน อ่า โอเค เริ่มเลย หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า ไป หกเก้าจุดแปด นะ โอเค งั้นขอขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ร้อยยี่สิบ
แป๊บนึงนะ
โอเค ขอขึ้นไปที่สัก หนึ่งร้อยสามสิบ มันเป็นจุดที่มีปัญหา ร้อยสามสิบ
เจ็ดสองจุดหก
สรุปนะครับ เรื่องของเสียงรบกวนเนี่ย พูดกันตามตรงว่าถ้าเสียงมาจากกระจกบังลมหน้าไม่มี เพราะว่ามันมีแต่น้อยมาก คือมันเป็นกระจกอะคูสติกนะครับ แต่เสียงกระแสลมที่ไหลผ่านเนี่ย มันจะดังจากช่วงยางขอบประตูตรงนี้ นะฮะช่วงตรงนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งคือการดีไซน์ของกระจกมองข้าง ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รถคันไหนมีกระจกมองข้างที่ไปแปะอยู่ข้างตัวถังอย่างนี้เนี่ย เสียงของกระแสลมไหลผ่านเนี่ยจะค่อนข้างจะดังกว่ารถปกติธรรมดาทั่วไปอยู่แล้ว ถ้าคุณนึกไม่ออกนะครับ ให้คุณนึกถึงเอ่อ Civic เอฟ ดี ก็ได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงยางจากซุ้มล้อด้านหลัง ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆก็ ดังอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่างนี้ว่าฮะยางที่ติดรถมาในล็อตแรกนี่เป็น Michelin Primacy โฟร์ ยางตัวนี้เนี่ยบนพื้นแห้งเนี่ยมันเข้าโค้งได้ดี นะครับเกาะถนนค่อนข้างจะหนึบ ใกล้เคียงกับ Bridgestone ตัว Turanza ที ที เอ่อ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะฮะ แต่พอลุยน้ำบนพื้นลื่นบนวันฝนตกขนาดนี้เนี่ย ชัดเจนเลยครับ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ ดีกว่า อย่างแทบไม่ต้องคิดอะไรกันมากอีกต่อไป สรุปสั้นๆนะครับ หลังจากที่ได้ลองขับ Toyota Corolla Cross Hybrid มา ผมมองว่านี่เป็นความพยายามของ Toyota ที่จะทำรถออกมาเอาใจกลุ่มลูกค้าแนวครอบครัว รวมทั้งบรรดากลุ่มลูกค้าที่เคย complain ข้อด้อยต่างๆใน c-hr ทุกความเห็นของคุณนั้น Toyota พยายามที่จะนำมาแก้ไขปรับปรุงใน Corolla Cross คันนี้เสียจนกระทั่งมันออกมาเอาใจคนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าซึ่งอยากจะมองหา suv ขนาด Compact สักคันหนึ่งได้ค่อนข้างจะใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะในภาพรวม ซึ่งยังคงให้ความประหยัดน้ำมัน และก็ให้อัตราเร่งพอๆกันกับ Toyota Hybrid หนึ่งจุดแปด ลิตร ที่เคยขายมาในประเทศไทยตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย อัตราเร่งก็กลางๆ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ดีเด่น จุดเด่นสำคัญอยู่ที่ความพยายามในการผสมผสานแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ และก็โครงสร้างตัวถัง ซึ่งบอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยทีมวิศวกรทั้งหลายแหล่นั้น ได้พยายามอย่างดีที่สุดในการที่จะเซตรถออกมาให้ขับขี่นุ่มสบายในช่วงความเร็วต่ำ เดินทางไกลได้อย่างมั่นใจในความเร็วสูง และแม้กระทั่งพอที่จะรองรับบทบู๊คุณจะต้องไปมุดลัดเลาะอะไรต่างๆเนี่ยตัวรถก็ยังให้ความมั่นใจได้ในระดับที่ดีกว่าที่ผมคาดคิดเอาไว้อยู่พอสมควรเหมือนกัน ถ้าถามถึงจุดด้อยของรถคันนี้มีอะไรบ้างแน่นอนครับว่าเรื่องการเก็บเสียง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงกันอีกสักนิดหนึ่ง รวมทั้งเรื่องของยางอะไหล่ด้านหลังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรถครอบครัวเนี่ยก็น่าจะให้ยางอะไหล่มา แต่ว่าช่วยไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยบรรดาบริษัทรถยนต์ทั้งหลายก็เลือกที่จะให้มาเป็นชุดปะยางแทนไม่เพียงเท่านั้นนะฮะพละกำลังของเครื่องยนต์นั้นผมมองว่ายังน้อยไปนิดหนึ่งสำหรับการใช้งานณวันนี้ผมมองว่าขุมพลัง Hybrid หนึ่งจุดแปด ลิตรของ Toyota นั้นควรจะมีอย่างน้อยๆ คือ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าได้แล้ว โดยที่ยังต้องคงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไว้ในระดับเท่ากันนี้ด้วย และก็อยากจะได้น้ำหนักพวงมาลัยในช่วงความเร็ว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขอช่วงนี้ให้หนืดขึ้นอีกนิดเดียว เพราะในช่วงความเร็วต่ำจนถึงความเร็วสูงเนี่ยมันเซ็ตมาลงตัวและเหมาะสมกับตัวรถของมันเองอยู่แล้ว และทั้งหมดนั่นคือ Toyota Corolla Cross Hybrid ซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็เรื่องของการขับขี่จริง รวมทั้งอัตราเร่งอัตราสิ้นเปลืองต่างๆ รายละเอียดเพิ่มเติมนอกเหนือไปกว่านี้ขอแนะนำนะครับว่าให้รอดูได้ในบทความ Full Review ซึ่งกำลังจะตามออกมาในอีกไม่นานนี้ รวมทั้งคลิปรายละเอียดของการพาไปชมรถคันจริงนะครับ โดยน้องเต้บดินทร์ในรายการ Kuruma Baka นะครับ ซึ่งเราทำลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนี้แล้ว อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวข้อมูลข่าวสาร แล้วก็การทดลองขับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ จากทางผม jimmy และ headlightmag dot com ของเราสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ